ใส่กาแฟลงไป แล้วก็ใส่ ทุกอย่าง ให้เรียบร้อย แล้วก็เย่ใส่มาแล้วนะครับช่วงนี้ก็รีแก๊สให้สุดเลยครับเบาสุดเท่าที่จะเบาได้ โห สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ ที่ 11 ตุลาคม 2568 แล้วครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุมนะครับ โอเคเช้านี้นะครับผมยังวนเวียนอยู่กับหม้อ BialettiBucket ของเรานะครับเดี๋ยววันนี้เรามา ทานกาแฟกันดีกว่านะครับโดยใช้หม้อ BialettiBucket เราผมจะ ใช้ เมื่อเช้าเดินเข้าไปในห้องครัวเห็นมีนมอัลมอนด์ด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะกินเป็นกาแฟอัลมอนด์กันนะครับโอเคกาแฟที่ใช้เช้านี้อยู่กับกาแฟแม่กกครับ เป็นโรงคั่วกาแฟแม่กกจังหวัดเชียงรายอาราบิก้า 100% โอเคครับต้มน้ำรอแล้วครับขั้นแรกเราก็ต้องไปบดกาแฟกันก่อนพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับแดดเปรี้ยงเลยครับถึงแม้พยากรณ์อากาศจะพยากรณ์ว่าฝนจะตกนะครับแต่ผมดูแล้วไม่น่าตกเลยแต่ความชื้นสัมผัสสูงพอสมควรแต่แดดแรงมากครับเช้านี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปบดกาแฟกัน เพื่อกินกาแฟกันดีกว่าสักครู่หนึ่งครับ โอเคขั้นแรกก็ตวงกาแฟกันก่อนนะครับ ใส่กาแฟเลยครับ โอเค ประมาณกาแฟประมาณ20 กรัมนะครับ งั้นก็ ใส่ลงในที่บดเราได้เลย รอกาแฟบดกันสักครู่นะครับ โอเค ใส่กาแฟแล้วนะครับ ก็ใส่ลงใน บักเก็ตของเรา โอเคเรียบร้อยนะครับเราก็เอาแผ่นปิดนะครับ ปิดลงไป ได้กาแฟเรียบร้อยนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็เอา หม้อมานะครับ แล้วก็เอาน้ำร้อนนะครับ ใส่ลงในหม้ออย่าให้เลยวาล์วนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับผมก็เอา กล้วย ใส่ลงไป โอเค อ๋อ โอเคเช้านี้ผมมี ดอกหอมหมื่นลี้ด้วยครับ แน่เช้านี้น่าจะกาแฟน่าจะ หอมกรุ่นแน่เลย ใส่ดอกหอมหมื่นลี้เกลี่ยลงไปหน่อย จากนั้นนะครับเราก็เอา ตัวหม้อ BialettiBucket ของเรา นะครับ ใส่กาแฟลงไป แล้วก็ใส่ ลูกยาง ปิดให้เรียบร้อย แล้วก็ ปิดฝาลงไปครับ หลังจากเราปิดสนิทแล้วนะครับเราขึ้นเตาได้เลย แล้วก็ จุดแก๊สครับ เนื่องจากมันเป็นน้ำร้อนอยู่แล้วนะครับอย่าให้ไฟแรงมาก เปิดฝาขึ้นครับ โอเคเดี๋ยวรอกาแฟกันประมาณสัก4 นาทีสักครู่ครับ เย้กาแฟมาแล้วนะครับช่วงนี้ก็หรี่แก๊สให้ สุดเลยครับ เบาสุดเท่าที่จะเบาได้ โหสวยงามหอมกรุ่น ช่วงระหว่างที่รอกาแฟนะครับวันนี้ผมมี เป็น นมช็อกโกแลต ใส่ลงไปรอเลย ประมาณสัก150โอเค ได้กาแฟมาแล้วครับ ใส่ได้เลย
เรื่องหน้าลูกสาวของโอแม่เล่นเป็น วันต้องจากผู้ชายที่เลือกหน้าคุณแม่อยากจะให้น้องเสียสละ เพราะฉะนั้น
โอเค เรียบร้อยครับ
การแสดง ที่อาจจะเป็นแม่ของน้อง
ปิดแก๊สได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทานกาแฟกันครับ
เรียกพี่
โอเค ได้กาแฟมาเรียบร้อยครับยังเหลืออีกนิดหน่อย ก็ใส่ลงไปเลย ก็จะได้น้ำกาแฟมาประมาณสัก150 ml จริงๆมันยังเหลืออยู่เล็กน้อยอีกด้านล่างนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้กาแฟประมาณนี้ โอเคครับหัวกลมชงกาแฟชงกาแฟนวังศิลาเทพเมืองปทุม กาแฟ โรงคั่วกาแฟแม่กกนะครับ หม้อ BialettiBucket เรา และก็นม Good Made ช็อกโกแลต Deluxe เดี๋ยวเราไปทานกาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟชงกาแฟระหว่างสุดท้ายเมืองปทุมพรุ่งนี้เจอกันใหม่เก่งนะครับสวัสดีครับ ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับเช้านี้เป็นกาแฟ ของโรงคั่วกาแฟครับ แม่กกนะครับแล้วก็ผมใช้กับนม ที่เป็น Good Made Deluxe ด้วย ใช้หม้อ BialettiBucket ในการชงกาแฟชิมกันเลยครับ โอ้ หอมหวานนะครับ โอ้แล้วก็มีกลิ่นของ ดอกหอมหมื่นลี้ไปปลาย โอ้สดชื่น ขม ตึงๆหวานไปปลาย ชิมกันนะครับ